ก็ไม่รู้ว่ามีใครทันดู stream เบสเบสกับน้องจูนเมื่อกี้หรือเปล่า แต่ว่าตัวผมเองเล่นเล่นบุ๊กไปเองแล้วก็รู้สึกแบบ สะเทือนใจ <laughs> ก็ไม่ได้สะเทือนใจอะไรไงขนาดนั้นแล้ว แต่เอาเป็นว่าก็คิดว่าน่าจะมีหลายคนที่อาจจะยังไม่ได้แบบรู้จักช่องผมหรือรู้จักตัวละครผมหรือรู้อะไรยังไงนะครับ อาจจะมีคนที่เข้ามาดูใหม่ๆกันบ้าง หรือว่าดูผ่านไปผ่านมา ใครที่อยากจะพัฒนาตัวละครก็แนะนำร้าน Richman Shop ครับ เพียงแค่ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าไปที่ at Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเติมเพชรหรือคาฟ้า วี ไอ พี ก็ถูกกว่าเติมเองในเกมทั้งนั้น หรือใครที่เล่นเกมอื่นๆทาง Richman Shop ก็มีให้บริการมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop dot com slash home สามารถผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ หรือจะ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richman shop ไปสอบถามทักทายพูดคุยกับพนักงานให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน การันตีความปลอดภัยความน่าเชื่อถือกันด้วยยอด Subscribe กว่า ห้าแสน คน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop ก็มาอัปเดตใช้คำว่าอัปเดตได้ไหมไม่น่าจะเรียกว่าอัปเดตได้ใช้คำว่ามาเล่าแล้วกันมาเล่าประวัติตัวละครให้ฟัง ตัวละครผมจริงๆเนี่ยชื่อที่ตั้งตอนแรกคือ Devil God เฉยๆไม่มีตัว R ถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าแบบ Devil God ไม่ได้มีเหตุผลหาอะไรเลยครับคือเป็นพวกแก่เกรียนครับชอบชื่อนี้ใช้ชื่อนี้มาหลายเกมมากๆแล้วตั้งแต่สมัยโบราณกาลเวลาตั้งก็จะชอบใช้ชื่อเนี่ยตัวละครผมผมเล่นเองเติมเองตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดก็อยู่เซิร์ฟ Nemesis มาตลอด
เดินไปเดินมาวันๆกิจไม่ทำ quest ไม่ส่ง เค ไม่ลง จี จี ไม่เคยนับว่ายังเล่นอยู่ไหม แล้ว แล้วพี่ทำอะไรอะ
ก็คือพี่แค่เข้ามานั่งพูดคุยกับคนดูอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ก็ถามตัวเองแบบที่เราถามแหละว่ากูทำอะไรอยู่ พี่ย้ายเซิร์ฟไหมคะ ย้ายมาเล่นเบียนเฮดไหมคะ เนเมไหม
ตัวกูอยู่เนเมรวมกับ บี แอนด์ เอช มาประมาณชาติหนึ่งแล้วหัวจะปวด
พี่อยู่เนเมตั้งแต่กำเนิดค่ะอ๋อจริงเหรออ๋อพี่พี่ก็เล่นอยู่เหรอหรอ
พี่เจอยู่ในเม พี่เจ DevilReview อ่ะ
อยู่กับกิลมาชี่กิลออฟซิเดียน
หนูหนูอะอยู่ บี แอนด์ เอช แค่คือหนูไม่รู้จักใครอะ
ไม่แต่ว่ามันหมายถึงว่ามันรวมมันรวมมาสักพักแล้วจูน
หรอตอนนี้พี่ก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเหรอ
พี่เจอยู่เซิร์ฟเดียวกับจูนนั่นแหละ
หรอ
อ่ะพี่เจ หนู
หนูไม่รู้อะหนู
โบกให้ทีหนึ่ง
พี่วันนี้หนูยังไม่ได้เข้าเกมเลยนะคือหนูจะเข้าแค่ตอนกิจกรรมแบบ คิว บี เอ็ม จี วี จี ลาบอสอะไรเงี้ย
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ช่องมันอาจจะได้ลืมตาอ้าปากพอจะเป็นที่รู้จักอะไรยังไงขึ้นมาบ้างก็เป็นช่วงที่ได้อานิสงส์จากน้องแป้งได้เล่นกับน้องแป้งนะครับน้องแป้งซีบิงหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวไปรู้จักไปเล่นไปอะไรยังไงมาได้ยังไงก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยพอดีน้องแป้งเขาเล่นเกมนี้อยู่แล้วแล้วเขามีคุยกับมาชี่ก็มาอยู่เข้ากิลออฟซิเดียนด้วยกันแล้วก็มาชี่ก็เลยมาจัดตัวละครให้ว่าเออตัวละครเนี่ยมัน cap ใกล้ๆกันของตัวน้องแป้งตอนนั้นเขาเล่นเป็น snipe cap แปดของผมเนี่ยเล่นเป็น Knight คริ cap เก้าก็เลยจับมาอยู่ เค วี เอ็ม ด้วยกัน แล้วก็ได้เล่นด้วยกันอยู่ระยะหนึ่ง ก่อนที่ patch ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นอ่ะมันจะเป็น patch ที่เป็น patch อาชีพคลาสสามเข้ามา น้องแป้งเขาเล่นจนถึง high class แล้วพอ patch ตอนอาชีพคลาสสามเข้ามาน้องแป้งเขาก็เลิกเล่นละไม่ได้เล่นต่อ ส่วนตัวผมผมก็ส่วนเซส่วนเซตั้งแต่ตอนช่วงนั้นแหละครับส่วนเซเรื่องตีบวกเรื่องอะไรประมาณนี้นะ แล้วปัจจุบันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครที่รู้จักในวงกว้างมาก เพราะว่าผมไม่ได้ลงคอนเทนต์พวก พี วี พี พวก เค วี เอ็ม จี วี จี อะไรเลยนะ จริงๆไม่มีข้ออ้างหรอก เอาเป็นว่ามันไม่ใช่สไตล์ผมแล้วกัน เล่นแล้วมันอื่นๆ อธิบายอารมณ์ตัวเองไม่ถูก ไม่ได้รู้สึกสนุก มันจะไม่ได้เหมือนกับการมาแบบมาทำคอนเทนต์มาล่าบอส หรือว่ามาขึ้น stream แล้วพูดคุยกับแบบกับคนดู อาจจะทำให้การที่ไม่ได้ลงคอนเทนต์ เค วี เอ็ม เนี่ยก็เลยไม่ได้เป็นตัวละครที่หลายคนจะรู้จักอะไรยังไง
คือหนูอะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เข้าตัวไงพี่ ส่วนใหญ่จะเข้าแบบไปเดินดุ๊กดิ๊กอะ <tsk> แบบไม่ค่อยเจอคนอะ
เข้าไปพิมพ์นาโล
เข้าไปอยู่หน้าโลก เข้าไปเข้าไปรอแบบติดตาม
เออ
วันนี้มีใครด่ากูไหมนะ อย่างเงี้ย
<laughs>
หรือว่าวันนี้ไปทับ เอ๊ เผลอไปทับที่ใครไหมนะ
จะมีคนซิปมาด่าอะไรอีกไหมนะ
อยู่กับกิลมาชี่กิลออฟซิเดียน
อ๋อ อยู่กับคุณมาชี่นี่เอง คือหนูอะเคยเห็นช่องพี่เขา
เดี๋ยว
แต่แบบว่าหนูไม่ ไม่ได้ดูว่าพี่อยู่เซิร์ฟไหน อะไรเงี้ย เผื่อบาง แบบคนเลิกเยอะไง บางคนก็แบบไม่อยู่แล้ว อะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยหนูก็ไม่แน่ใจไงว่าตัวพี่ยังเล่นอยู่หรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็เจ็บปวดนะฮะไม่แน่ใจว่าตัวยังเล่นอยู่หรือเปล่าเล่นอยู่สิคะคือน้องเขาก็พยายามจะอธิบายเพื่อรักษาน้ำใจเราแหละแต่พอเราฟังปุ๊บเรารู้เลยไงว่ายิ่งเขาอธิบายแม่งยิ่งแบบยิ่งเจ็บปวดแบบสู้บอกว่าเออไม่รู้จักไปดีกว่าง่ายกว่า
จานเจร้องไห้แล้ว
โอ๊ย หนูไม่ หนูไม่รู้จริงๆขอโทษนะคะ
จานเจร้องไห้แล้ว จูนสปอนหลักของเรา
โอเค ตอนนี้หนูจำแล้ว หนูจำแล้ว หนูอะคิดว่าพี่เลิกเล่นไปแล้วจริง ๆ
สงสารพี่เจ
แล้วแบบว่าพอ พอมันรวมหลาย ๆ เซิร์ฟมาหลาย ๆ คน อย่างเงี้ย หนูก็แบบ อ้าว หนูก็ไม่ได้ดูไงว่าใครเป็นใคร
อยากเห็นช่องจานเจฟีดใสๆฟังเสียงครางจานเจในช่องได้
อยากเห็นช่องจารย์เจ
แปลกๆแฮะ
แปลก ๆ
ว้ายเธอมาแล้วค่ะบุคคลที่แบบข้าพเจ้าพูดถึงน้องเจิญน้องเจิญน้องเจิญอ้ายน้องเจิญน้องเจิญมาแล้วค่ะตัวพี่นะคะตัวพี่ตัวพี่ชื่อนี้นะคะชื่อแบบ DevilGod R นะคะอยู่กิล Obsidian อยู่ Nemesis นะคะน้องจูนชวนพี่ไปเล่นแบบ บี แอนด์ เอช พี่อยากจะบอกว่าเรารวมเซิร์ฟกันมาชาติกว่าแล้วนะคะแต่จริงๆน้องจูนจะไม่รู้จักช่องพี่ก็ไม่แปลกเพราะว่าพอดีพี่เพิ่งเปลี่ยนช่องมาถ้าช่องเก่าพี่อ่ะน้องจูนน่าจะรู้จักตอนสมัยทำชื่อช่องเจมินเดอร์น่าจะคุ้นๆอยู่
ตอนแรก ๆ พี่ใช้ชื่อช่อง Jmander ใช่ ๆ หนูอะจำได้ว่า เจ หนูดูเกมอื่นด้วยนะ ช่องพี่ Jmander อะ ตอนเล่น อาร์ โอ หนูก็ดู ใช่
แต่ถ้าเป็นช่องก่อนหน้าเจมินเดอร์ก็จะชื่อเจมาสเตอร์อันนี้ก็น่าจะคุ้นไปอีกนะก็มีทำอยู่ช่องนี้เป็นช่องที่สามที่ทำไม่รู้น้องจูนคุ้นช่องไหนบ้างแต่ก็สามารถติดตามได้ทั้งสามช่องตามสะดวก
ใช่
หมายถึงว่าพี่จันเจกับ
เขาเคยใช้ชื่อช่อง Jmander เขาคือคนเดียวกัน
กับเจแมนเดอร์ คือเอาคือคนเดียวกัน
ใช่
น้องจูนไม่รู้จักเรา บอกอะไรไปน้องจูนเชื่อหมดเลยอ่ะ บอกว่าแบบเออเมื่อก่อนเคยทำช่องเจอ๋อหนูรู้จัก
ใช่ไหม ใช่สิ ใช่
เจคือคือพี่เจกับเจเมนเดอร์คือคนเดียวกันเหรอ
ใช่ ใช่ไหมใช่สิก็ที่เขา
อันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย
เขาบอก ถ้าช่อง ถ้าชื่อช่องเนี้ยหนูอะดู เล่น อาร์ โอ หนูก็ดู ใช่ไหม
จริงปะเนี่ย
ก็ต้องรู้จักสิ ช่องเขาดังขนาดนั้น ไม่รู้จักก็แปลก แต่พอดีมันไม่ใช่พี่ไง ปวดหัวเหลือเกิน
อ๋อ ปั่นเหรอ โอเค
เอาดีๆ
<laughs> โอเค กูเอ๋อไปเลย
เอาดีๆเออ
อ้าวเหรอ พี่หนูเชื่อ หนูเป็นคนเชื่อคนง่ายพี่
ช็อกเลยเมื่อกี้
จริงอ้าวเหรอ
แล้วเชื่อด้วยไง
เออ เชื่อจริง
ไม่
<chuckles>
คือเชื่อถ้าเกิดสมมติว่าพี่บอกว่าจริงอ่ะก็เชื่อนะ
<chuckles> เออ หนูก็เชื่อนะ อ้าว ถ้า ถ้าบอกชื่อนั้นน่ะ อ้าว เขาก็ชื่อเจเหมือนกันไง ใช่ไหมเจมันใช่
เออชื่อเจเหมือนกัน
เออ ใช่ไหม <chuckles>
ปั่นเกิน
หนูขอโทษ อ้าว ก็จริง ๆ อ้าว ถ้าบอกชื่อนั้น หนูก็รู้ <chuckles>
คือตัวเองเล่นบุ๊กเองกับน้องจูนเขาแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อยว่า เอ๊ะ ไม่มีใครรู้จักตัวละครนี้จริงๆอ่ะเนี่ย <laughs> ไม่มีใครรู้จักช่องเรา ไม่มีใครรู้จักตัวละครเราจริงๆเหรอเนี่ย มันน่าเศร้าเกินไป
หลอกผู้หญิงบาปนะ <laughs> แล้วหลอกหลอกซะเนียนเลยเมื่อกี้
อุ๊ย อ๋อ จริงหนูเชื่อจริงนะเนี่ย
เอาซะเชื่อเลย
จริง เชื่อจริงขอโทษนะ <chuckles>
เขารู้จักเจเมนเดอร์แต่ไม่รู้จักเจ DevilReview เศร้าจัด
หนู หนูอะ จะ <chuckles> หนูอะจะเจอพี่แบบในคอมเมนต์ อะไรอย่างเงี้ย รอบที่แล้วหนูก็เจอพี่ไง
ใครที่อยากจะให้กำลังใจผมก็พิมพ์กันมาได้นะครับ ติด แฮชแท็กว่าจะ save DevilGod save DevilReview save จานเจ save อะไรก็ว่ากันมาครับ
ปั่นเล่นแต่เจ็บจริง
วันนี้คอมโดนหลายบอก
<laughs>
combo หลายดอกเกิน
<chuckles>
อุ้ยอย่าบูลลี่พี่เจค่ะป่าเจป่าเจอันนี้เป็นป่าเจกันอะหนูแต่งแต่งตั้งยศให้ละ
เออเป็นป่านะ เออ หนูแต่งต้นจะให้เป็นป่า
ป่าป่าเจค่ะป่าเจร้อยห้าสิบซับจะเป็นตำนานตลอดไป
แต่ จริง
เศร้าใจเหลือเกิน แบบสู้บอกว่าเออไม่รู้จักไปดีกว่า ง่ายกว่า
ใช่ ใช่หนูจำได้แล้ว
จำจำได้แล้ว
หนูยังมีไอจีพี่เขาอยู่เลยจริง ๆ
จำได้แล้วแต่จำผิดช่อง
<laughs>
เศร้าใจเหลือเกิน
ก็พี่เขาบอกมา อ้าว หนู หนูก็เชื่อนะ
เซฟจันเจแล้วทุกคนก็พร้อมใจกันแบบขยี้ใหญ่เลย
ขอโทษค่ะ หนูไม่รู้จริง ๆ <chuckles>
ทุกคนพร้อมใจกันลุม
ไม่ ไว้ว่าง ๆ พี่ก็พิมพ์หา พิมพ์แบบทักทายหนูได้ หน้าโลก แท็กหนูก็ได้
น้องจูน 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 อ้าย น้องจูน
วันหลังพี่เจเวลาจะพิมพ์หาน้องแล้วก็เขียนต่อท้ายว่าผมเจร้อยห้าสิบซับอย่างนี้นะโอเคปะ
<chuckles> <chuckles>
แล้วลองจำได้แน่นอน
<chuckles>
ถ้าเขาถาม
ใช่ๆ ๆ
ถ้าจูนถามเจไหนพี่บอกเลยเจร้อยห้าสิบซับครับโอเคปะ
มันน่าเศร้าเกินไป
แล้วคนดูก็พร้อมใจกันแบบเหมือนลุมกระทืบ
ง้อ ๆ นะคะ <chuckles> อย่าอย่าโกรธหนูนะ
เหมือนลุมกระทืบพี่เจต่อ
<chuckles> แต่หนู แต่หนูทักไปง้อใน ในเกมพี่ เดี๋ยวหนูทักไปง้อในเกม
เอ้ยนักไปง้อในเกมด้วยอ่ะ
<chuckles>
เหมือนที่บอกนะครับว่า อ้าว กรี๊ดเขามาช่วยเราทำ damage แล้ว เขาสงสารเรา ผมรู้ว่าเขาสงสารเรา เอารวมแบบรวมโค้ดเด็ดประจำวันนี้ หนูรู้จัก หนูเคยเห็นช่องพี่เขา หนูเคยดูผ่านๆ แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าพี่เขายังเล่นอยู่หรือเปล่า
ใช่
เออหนึ่งดอกกระอักเลือดไปหนึ่งดอก อ๋อ ช่องเจมินเดอร์ หนูเคยดู หนูรู้จัก
ใช่
กระอักไปอีกหนึ่งดอก สองดอกแล้วนะครับ พี่แบบเล่นเบื่อเบื่อพี่อะไรยังไง พี่มาเล่นอยู่เซิร์ฟแบบ บี แอนด์ เอช ไหมล่ะ หนูอยู่แบบ บี แอนด์ เอช
ใช่
พี่อยู่เนเมครับ เซิร์ฟเรารวมกันมาแบบอย่างที่บอกนะฮะ เซิร์ฟเรารวมกันมาชาติกว่านะครับ พี่ก็อยู่เซิร์ฟเดียวกับเรานั่นแหละครับ คือไม่รู้จักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ
จริง แต่หนู แต่หนูทักไปง้อใน ในเกมพี่ หนูทักไปง้อในเกม
เอ้ย
ใส่ ๆ รู้เปล่าชื่อพี่เขาในเกมชื่ออะไร แต่หนูทักไปถามพี่มาร์ท
อ้าวแปลว่าไม่รู้เหรอเนี่ย
<laughs>
พี่เจ
<laughs>
พี่เจจะไปผูกคอตายแล้ว
ตัวพี่นะคะ ตัวพี่ ตัวพี่ชื่อนี้นะคะ
ขอโทษ ชื่อตัวละครเจเองเหรอ?
ชื่อแบบ DevilGod R นะคะ
อีกแล้วเหรอ <chuckles> พี่หนูเชื่อคนง่าย
ไม่รู้สสสงสารใครแล้วตอนนี้ระหว่างพี่เจกับน้องจูน
คือหนูก็โดนปั่นไง หนูก็โดนปั่น หนูเชื่ออะไรได้บ้างอะ <chuckles>
อ่ะเดี๋ยวให้จูนล่ำลาคนดูก่อนค่ะ
ไปแล้วเปล่า ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดู ขอบคุณสำหรับ โดเนต นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ส่ง Gift Sub นะคะ ขอบคุณพี่จันเจนะคะ ร้อยห้าสิบ Gift Sub นะคะ
จานเจร้อยห้าสิบ
<chuckles>
gift sub แฮชแท็กจานเจร้อยห้าสิบ gift sub
แฮชแท็กนะคะ ใช่
จดจำไว้ให้ดี
สรุปพี่เล่น พี่เล่น พี่เล่นหรือเปล่า พี่ก็บอก บอกหนูมาได้นะคะ ดี เอ็ม มาก็ได้ค่ะพี่
พี่ดีเอ็ม
หนูสงสัย
ไปเลย
หนูคาใจ ค่ะพี่
ดี เอ็มไปเลยค่ะพี่เจ
<chuckles>
เดี๋ยวลง stream แล้วเดี๋ยวน้องลืม
<laughs>
ใครที่อยากจะให้กำลังใจผมก็พิมพ์กันมาได้นะครับ ติด แฮชแท็กว่าจะ save DevilGod save DevilReview save จานเจ save อะไรก็ว่ากันมาครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาดูวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ